สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้นะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนค่ะเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย By ครูเป้ค่ะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 33 แล้วนะคะ เราอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้สร้างฝันนักคิดค่ะ สาระการเรียนรู้ย่อยเลขาคณิต ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะเด็กๆคุณครูเป้มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆค่ะในเพลงรูปร่างรูปทรงค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
เรามาต่อกันที่กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เลขาคณิตเป็นคณิตศาสตร์แขนงหนึ่งค่ะ ที่ว่าด้วยการจำแนกประเภทสมบัติและโครงสร้างของเซตของจุดนะคะ ที่เรียงกันอย่างเป็นระเบียบตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ให้มีรูปทรงต่างๆนะคะ ถ้าจะให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน ขอให้เด็กๆลองนึกถึงภาพ 2 มิติและ 3 มิติค่ะ มีความรู้ความเข้าใจ รูปแบบค่ะ ของรูปร่างที่มีรูปทรงนะคะ ขนาด สีที่สัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ สามารถต่อเติมรูปที่กำหนดให้และโครงสร้างเพิ่มเติมได้นะคะ คุณครูเป้จะยกตัวอย่างนะคะ รูปทรงต่างๆ เช่น เส้นตรง เส้นโค้ง เส้นหยัก วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ทรงกลม ทรงกระบอก และทรงกรวยค่ะเด็กๆ ใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆต่อเติมรูปภาพจากรูปทรงเรขาคณิตที่คุณครูกำหนดให้ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม รูปภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ก็มีวงกลมค่ะ สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้เด็กๆต่อเติมเป็นรูปภาพให้สวยงาม แล้วก็ระบายสี จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองส่งมาที่ไลน์กลุ่มของเราค่ะ คุณครูเป้และเพื่อนๆเราชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ คุณครูเป้มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ